ณ ดวงดาวอะมีบา บรรพบุรุษของมนุษย์ดาวดวงนี้ มีต้นกำเนิดมาจากเชื้อแบคทีเรียที่ขยายเผ่าพันธุ์โดยการแบ่งตัว ชาวอะมีบา ได้มีวิวัฒนาการความเจริญจากอดีตมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสื่อสารรับส่งข้อมูลการรักษาร่างกาย ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ทำได้โดยการรวมตัวถ่ายเทเลือดสารคัดหลั่ง เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน มนุษย์ดาวอะมีบา มีความฉลาดทางปัญญา พวกเขาได้ขยายอาณานิคมชาวอะมีบา โดยการเข้าไปยึดสิงร่างมนุษย์ดาวอื่นๆมาเป็นของตัวเอง และเป้าหมายต่อไปคือโลกมนุษย์ วู คือนักสำรวจชาวอะมีบา ผู้รับหน้าที่ไปยึดร่างกายตัวอย่างของมนุษย์โลกมาสำรวจทดสอบ ก่อนที่จะเข้าไปยึดโลกมนุษย์ได้เต็มรูปแบบในอีกไม่นาน
ท่านวู ผมอยากได้ร่างมนุษย์ดาวโลกที่เป็นเพศชายและเพศหญิงและสัตว์มาทดลองก่อนนะท่าน ฝากท่านวูหามาให้ผมด้วยนะครับ ได้เลยครับท่านชิน ดาวโลกมนุษย์เป็นดาวที่มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การขยายอาณานิคมเป็นอย่างมาก ปฏิบัติการในครั้งนี้ข้าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง ข้าไปก่อนนะท่านชิน ข้าจะกลับมาพร้อมกับร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบแน่นอนครับ ขอบคุณมาก เดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ ตอนท่านเดินทางกลับมานะครับท่านวู เดินทางปลอดภัยนะท่านวู ขอให้ทำการภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะท่านวู ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาส่งผมในวันนี้ เพื่อดวงดาวของเรา ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับทุกท่าน
ณ โลกมนุษย์ พ.ศ. 3000 ค่ำคืนที่ประเทศไทย ใจกลางเมืองหลวง พี่คะเที่ยวไหมคะ
เท่าไหร่อะน้อง
3,000 ค่ะ
ไปน้องขึ้นรถเลย พี่ไม่ไปโรงแรมนะ เพื่อความประหยัดเราไปสวนสาธารณะกันดีกว่า มันได้บรรยากาศดีนะน้อง หมามันเห่าอะไรกันเนี่ย เสียบรรยากาศจริงๆเลย เดี๋ยวพี่ไปไล่หมาก่อนนะน้อง รอแป๊บหนึ่งนะ
โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ